สวัสดีคุณยายสายนะครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายนะครับมาตามเลขอาจารย์ตามเลขพระอาจารย์เนาะยายเนาะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ก็คือ ตั้งแต่ต่องวดมาย่าว่ายายซื้ออะไรนะ251นี่ยาย
อืม
ซื้อ251มันออก252
251 242
อืม
242 251ก็มาเจียบว่าเอา 252
51 อืม 52ก็ไม่เอา
ก็มันก็ไม่ได้ใช่มันไปได้มันไปปืนเป็นลูก
เออเปิดแต้มหนึ่งเนาะ
เออ
242 252ก็ได้3ตัวเนี่ยเงี้ยยายเนาะ
อืม คราวนี้ ไอ้4224ไอ้5225ไม่เอาไปเอาไอ้5115
อืม
อ่ะ
เอาแต่อัน42กับ51นี่ยาย
เอาแต่อันผิด
<laughs> ครับ
ไอ้พูดอยู่แล้วก็มันไปไหนมันไม่ลง
พูดว่าไงยาย
ก็พูดไอ้ซื้อ4252ไง
โอ้
เวลาเขียนมันไปเป็น51ไปอีกไอ้ 42น่ะได้
ครับ อืม
ไอ้052น่ะได้
ครับ
ไอ้252 252ไม่ได้ไปได้251
อืมครับ
ว่า
251ไม่ได้ตัดมันก็ไม่ถูกด้วยเนาะยาย
ไม่ถูกกันแล้ว
อืม
โอ้ โหเครียดใจตัวเอง รุ่น มันผิดพลาดอย่างมันก็แต้มเดียวนี่น่ะ
ครับ พี่อย่างละแต้มเนาะยายเนาะ
เออพี่อย่างอะแต้ม
242ลอง252ก็ได้3ตัวตรงๆอย่างเนาะยายเนาะ
สามตัวมันก็ได้หลายบาทไหน
อืมครับ ยายว่าอาจารย์ท่านบอกไว้252
เออ อาจารย์ท่านละ252เอง
ลืม
ก็ไม่ใช่ลืมน่ะแต่จะไปอ่านมันไม่อยากลงไปน่ะ เพราะว่าฝันว่าเห็นบ้านไอ้พาไปหาอีรวย
ครับ
อาจารย์บอกเราก็ฝันไปเห็นอีรวย
ครับ
ไปหาอีรวยไอ้เลขที่บ้านอีรวยน่ะ มัน51
โอ้
คราวนี้ไอ้เองก็ปะอาจารย์ว่า52จะลงมาอยู่51ไม่ว่าเคยพิษเต็มหนึ่งขึ้นเต็มหนึ่งอย่างนี้น่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ซื้อทั้งคู่ลองไล่มาทั้งคู่มันก็จิได้
แน่
โมโหเครียดตัวเอง
อืม ถึงวันนี้อาจารย์บอกมาใหม่แล้วนะยาย
อ๋อ ว่า103
103
103ใกล้ ไอ้73 72เนี่ย
อ๋อ72 73กับ103
ไม่ออกท่านบอกแต่งวดเร็วเนี่ย
อ๋อ
72 73 นี่แหละ
อ๋อ 72 73ท่านบอกแต่งวดแล้ว
แต่ว่าถ้าไม่ออกงวดนี้งวดหน้าท่านว่าอย่างนี
มันยังไม่ออก อ๋อท่าน้ว่างาน
ก็เลยจำไว้ก็จำอย่างนี้แหละแต่เวลาซื้อมันเป็นอะไรมันไม่ลงไป ก็ท่องอย่างนี้แหละ
ครับ แต่ว่า103นี่ท่านบอกงวดนี้นี่ยาย แต่ว่าอัน72กับ73นี่ท่านว่าถ้างวดนี้ไม่ออกออกงวดหน้า
ไม่รู้ท่านยังไม่พูดเลยงวดนี้ไม่รู้เรื่องไหนสักอย่างท่านไม่พูดอะไรเลย
อืมครับ
พูดแต่103เนี่ย
ครับ
ได้
อืม
72 73
เลขมันวิทย์อย่างละแต้มอย่างละแต้มเนาะยายเนาะ
เครียดจะมาพิษไก่ก็ไม่ว่าหรอกแต้มเดียว
เกือบจะได้3ตัวตรงๆเนาะยายเนาะ
อีกหนึ่งเลยก็ได้ โดย
อืมอุตส่าห์ รู้แล้วแท้ๆเลขนะแต่ว่าลงผิดตัวเนาะยายเนาะ
ลูกจะแค่จะเวลาเขียนมันเป็นไหนมันไปเป็นหนึ่งเวลามันเป็นสองตา
อืม งวดนี้เอาใหม่ยายไม่เป็นไรดอก
เครียดเจ้าเองเลย
เนาะ งวดนี้เอาทุนคืนเอากำไรไปเลยยายงวดนี้ เนาะ
โอ้ยจากไปหมดเลย
อืม
ฝันว่าก็ฝันว่าได้กินไอ้ฟักทองนะ
กินตอนไหนอีก
แกงฟักทอง
กินตอนไหน
ฝันว่าคืนก่อนนู่น
โอ้
ว่าไปบ้านอีเผา
อ้อ
ไปบ้านยายไม้ก็ทำไมไปกินไอ้แกงฟักทองเนี่ยเขา
โอ
แกงฟักท้องนะขนมฟักทอง เอ๊ะมันทำขนมฟักทองยังไงเนาะนี่เนาะว่าก็ไปนั่งวิกินนะเขาขนมฟักทอง
อืม ขนมสังขยานะ
ก็ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าขนมฟักทอง
อ๋อ
ไปวิกิน
ครับ
แล้วอีนังพระมันมีลูกหน่อยอีก คนหนึ่งว่ะ
ลูกน้อย
41เหรอวะ
อ๋อ
มาตีเอาเองปะ
ไปกินฟักทองหลังได้เลขอาจารย์มาแล้วนี่ยาย ไม่ใช่มันจะถูกเลขอาจารย์นี่แล้ววะยาย
ตดเหรอ
ไม่ใช่จะถูกเลขอาจารย์นี่นี่ยาย
พระเกลียวแม่นะว่า
อืม
ไอ้เดี๋ยวตีเอาเถอะฝันเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ละ
ไปกินหลายมันเลยยายไปกินกับเขานะ
กูกินจนอิ่มไป
อ๋อในฝันนะ
ในฝันแต่มันมีลูกหน่อยคนหนึ่งน่ะมันมีลูกหน่อยมันไม่มีลูกหรอกนี่
จน จน อ๋อแต่จริงไม่มีลูก
มีหรอก
แต่ว่าในฝันมีลูก
มีลูก
อืม
ลูกหน่อย
อืม
โอ้ย41มาเอ้ย
อืม
เนาะ ไม่ใช่ตายมันคนเป็นเนี่ย
คนเป็น
ตายกันไหนมันก็อยู่ทุกวันนี้
อืม
อีผ้าไอ้น้องนี่น่ะ
โอ้ บ้านตรงสามแยกกันเนี่ย
ก็บ้านตั้งไอ้อีเนียนนั่นแหละอี
อืม
อะไรอาจารย์ไอ้
นู่น นิวเคยเห็นฝันบ้านหลังนั้นเองฝันว่าเลขออก93มันก็ออก93เลย ฝันว่าไปสีเข่าเดินผ่านบ้านหลังนั้นเลขออก93ออก93เลยในฝันน่ะ โอ้
นี่ก็ว่าไปบ้านยังเผานี่
อืม
เลข93นี่
งวดก่อนนานมาแล้ว เคยฝันเห็นนะนะฝันเดินผ่านนะนะเดินผ่านบ้านเขาแล้วเลขมันออกมันก็เลยออกจริงๆ
อ๋อ
ก็เลยถูกจ่อยงวดนะ ดีเลยเนาะย่าฝันเห็นบ้านหลังนั้นเนี่ย
ไปบ้านหลังนั่นเลยอ่ะ ไปบ้านอีนางเผา
อืม
ยายไม้อยู่ก็นั่นได้แต่ยายเมา ยายไม้แกตายแล้วนะแต่ไอ้เผามันไม่ได้ตาย
อืม
ไอ้เผาน่ะมันมีลูกน้อยคนหนึ่งอีกเนี่ย มันไม่ได้ลูกมันไม่เคยมีลูกหรอกแต่ว่ามันมีลูกน้อย
อืม ครับ
ได้กันไม่เป็นเขาเลยมีลูกกันไหนมัน
ครับเรา7 72กับ73นี่เอาไว้เนี่ยเลขอาจารย์เพราะว่าอาจารย์บอกมันบอกงวดนี้มันจะออกงวดหน้าอย่างนั้นนี่
เอาอันนี้ไว้ยา
72 73
ตอน73 41นี่
อืม
เขามันเป็นคนผู้หญิงหน่อยมาลูกน้อย
41นี่
ลูก มันมีลูกน้อย41จ้ะ
ผู้หญิงก็สี่
ผู้หญิงก็สิ
เด็กน้อยก็หนึ่งอย่างงี้นี่
ก็ตีหาไปอย่างนี้เผื่อมันจะตกเนาะ
อืมฟักทองไปกินฟักทอง
กินฟักทองนะ
ฝันดีด้วยเนาะฝันได้กินได้อยากเนาะยายเนาะ
ฟักทองนั่นแหละงู อ่อนละมุนอร่อยก็ไปนั่งบี้กินเขาน่ะ
เนื้อสีแดงนี่นะยายฟักทอง
เนื้อที่แดงฟักทองแดงจอย เขาทำขนมฟักทองอย่างไงอ่ะเว้ยว่ะกินแล้วกินเขาอร่อยเดี๋ยวกินมัดแผ่นหนึ่งอ่ะ
กินหมดแผ่นหนึ่ง
กินแกงแล้วก็มากินเนี่ยขนมฟักทองนี่ไอ้แกงก็แกงฟักทองไอ้ขนมขนมฟักทอง
อ๋อ
ฟักทองสองอย่าง ก็เลยฝันซะเองฝันตั้งแต่
อ๋อ
เอาก่อนเลขออก
หลังเลขออกเนี่ย
หลังเลขออก2 วัน
หลังเลขออก2 วัน
เอาก่อนนะ แม่แหละหลังเลขออก2 วันจะเข้า3
โอ้
บางก็เคยฝันอย่างนั้นแหละได้ค่ะเลขออก2 วัน3 วันเราเคยฝัน
เออ ยายฝันดีเลยนะ ฝันว่าได้กินแต่ไม่กินเหล้า
ก็เลยฝันฉะนั้นก็เลยไม่เห็นฝันอีกนี่นะ
อืม ฝันดีเลยเด้ยาย
ตั้งแต่นู่นเองมา
ทำไมฝันกินเหล้ากับฝันได้กินนู่นกินนี่ก็แม่นเลยเนาะยายเนาะ
ที่โกนวันวังเบือออกไปงวดเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ไปกินอะไรสักอย่างเลยแต่ว่ามันไม่ได้
อืมรอบก่อนนะว่ามันไม่ได้ฝันกินอะไรมันเลยไม่ถูกเนาะยายเนาะ รอบนี้ฝันไม่ได้กินต้องใส่จะถูก
วันนี้งวดนี้จะพันอะไรกิน
อืม จะถูกตัวไหนละยาย130หรือว่า72 73นี่ตัวไหนที่มันจะถูก
โอ้ย ตัวไหนแล้วอยาก ซื้อหมดทุกตัวเนี่ย
ซื้อมาตกตัวนะยายเนาะ
กูซื้ออะไรไม่ทุกตัวปนันยังไม่ได้พี่เต็มหนึ่งอยู่นี่
อืม
เครียดใจอยู่นี่
เสียดายจังหน่อยยายเนาะ
ออมรับเลย
งวดนี้อย่าพลาดเด้อยายบอกเด้อ อย่างอาจารย์บอกงวดก่อน252เนี่ยยายก็ไม่ได้บอก ลืมเหรอวะ ท่านบอกตอนไหน
ไม่ใช่มึงพูดนี่
พูดตอนไหนอีก
พูดตอนมาเองว่า สุดก็ซื้อ 4 4 2 2 4 5 2 2 5ไปว่า
อืม
ก็มึงต้องพูดตรงนี้
อืม
มึงว่ามึงถูกเอง
อืม
ไอ้กูเองกูว่ากินซื้อก็มันไปเป็นหนึ่งใช่อีกก็ซื้อเองแต่มันไปเป็นหนึ่ง
อืมไปซื้อ51แทนไม่ได้ซื้อ52
แต้มเดียว
อืม
ได้ผัด
ค่ะเป็นแนวทางของคุณยายนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
มันไม่มีเสื้อกันหนาว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไม่ใส่
ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อมีเพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ